สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Palantir กัน ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะหลังผลประกอบการไตรมาสล่าสุดออกมา คือมันมีทั้งเรื่องของการเติบโตที่น่าทึ่งจาก AI แล้วก็มีคำถามตัวโตๆตามมาเกี่ยวกับมูลค่าของบริษัทด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คือต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของ Palantir จริง ๆ นะครับ หุ้นของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นมาตั้ง 170%ผลักดันให้บริษัทกลายเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกไปแล้ว แต่เรื่องราวมันไม่ได้ง่ายแค่นั้นละสิครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผลประกอบการออกมาดีมาก ดีเกินคาดไปทุกอย่างเลย แต่ที่น่าแปลกก็คือ ปฏิกิริยาของตลาดกลับสวนทางซะงั้น เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขเด็ด ๆ ที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองกันก่อนเลยดีกว่า นี่แหละครับ คือไม่ได้แค่ดีกว่าที่คาดนะ แต่เรียกว่าถล่มทลายเลย ทั้งกำไรต่อหุ้น ทั้งรายได้รวม คือทะลุเป้าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ไปไกลมาก ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยครับว่า มันมีอะไรบางอย่างที่พิเศษกำลังเกิดขึ้นกับบริษัทนี้อยู่ คำถามสำคัญก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ตัวเลขมันออกมาโหดขนาดนี้ คำตอบหลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน ตัวเลขนี้เลยครับ 63%นี่คืออัตราการเติบโตของรายได้รวมเมื่อเทียบกับปีก่อน โห มันคือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยนะครับ แล้วตัวที่ขับเคลื่อนหลักๆ ก็คือแพลตฟอร์ม AI ของเขานั่นเอง ทีนี้พอเรามาเจาะดูเนี่ยจะเห็นว่ารายได้หลักๆ ของ Palantir มาจาก 2 ขาใหญ่ ๆ เลย ขาหนึ่งคือภาครัฐที่เป็นเหมือนฐานที่แข็งโป๊กอยู่แล้ว ส่วนอีกขาหนึ่งก็คือภาคเอกชนที่ตอนนี้กำลังโตแบบพุ่งทะยานเลยครับ แต่จุดที่น่าสนใจจริงๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ คือในขณะที่ฝั่งรัฐบาลโตแบบแข็งแกร่งอยู่แล้วที่ 52%เนี่ยนะ ฝั่งเอกชนในอเมริกาโตเกิน 100%คือโตกว่าเท่าตัวเลยครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าตอนนี้ภาคเอกชนเริ่มเอาไปใช้กันแบบถล่มทลายแล้ว แล้วการเติบโตที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ นะครับ แต่มันมาจากของจริงเลย ทั้งดีลยักษ์กับกองทัพสหรัฐ แล้วยังไปจับมือกับ big name อย่าง Snowflake Lumen แล้วก็ NVIDIA อีก เรียกว่าแข็งแกร่งขึ้นไปอีกครับ พอเห็นข่าวดีมาเต็มขนาดนี้ก็น่าจะคิดว่าเรื่องมันง่ายๆ ใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยครับ ตรงนี้แหละที่เรื่องมันเริ่มซับซ้อนขึ้นมา มันเลยเกิดภาพแปลกๆ ขึ้นมาครับ คือแม้ข่าวจะดีขนาดไหน แต่หุ้นกลับร่วงซะงั้น มันเลยทำให้เกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาว่า ตกลงแล้วมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทมันคือเท่าไหร่กันแน่ แล้วประเด็นหลักมันอยู่ที่ตัวเลขนี้เลยครับ 490,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าตลาดของ Palantir นะครับ พอตัวเลขมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันก็เลยโดนเอาไปเทียบกับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เจ้าอื่นๆ ที่รายได้เขาเยอะกว่ามาก แน่นอนว่านักวิเคราะห์ก็ตั้งคำถามกันยกใหญ่เลย ตอนนี้ตลาดก็เลยเหมือนแบ่งเป็น 2 ค่ายชัดเจนเลยครับ ค่ายแรกหรือพวก bull เนี่ยเขาก็จะมองว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของยุค AI ที่ Palantir จะเป็นผู้นำ ส่วนอีกค่ายหรือพวก bear ก็จะบอกว่า เฮ้ย ราคามันไปไกลเกินพื้นฐานแล้วนะ มันสูงเกินไปแล้ว แล้วเรื่องนี้ CEO ของเขาคุณอเล็กซ์คาร์ปก็ออกมาพูดเองเลยนะครับ แล้วก็พูดแบบตรงๆ แรงๆ ด้วย ในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นเนี่ย เขาใช้คำที่ค่อนข้างจะเผ็ดร้อนเลยทีเดียวกับนักวิจารณ์ แล้วถ้าถามว่าก้าวต่อไปจะเป็นยังไง บริษัทก็ไม่ได้อ้อมค้อมเลยครับ ประกาศเป้าหมายที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมากๆออกมาเลย ดูสิครับ Palantir ปรับคาดการณ์รายได้ทั้งไตรมาส 4 และทั้งปีสูงขึ้น แล้วก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้อีกนะ นี่เป็นการส่งสัญญาณชัดๆ เลยว่าเขามั่นใจมากว่าโมเมนตัมการเติบโตนี้จะยังไปต่อได้อีกไกล และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คุณคาร์ฟยังทำนายอนาคตของตลาด AI ทั้งหมดเลย เขาบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยจะเกิดการเขย่าครั้งใหญ่ที่จะทำให้เรารู้กันไปเลยว่า ใครคือตัวจริง แล้วใครคือตัวปลอมที่แค่เกาะกระแส สุดท้ายมันก็กลับมาที่คำถามใหญ่ข้อเดิมครับว่า Palantir เนี่ยเขาคือผู้สร้างอนาคตตัวจริงของวงการ AI หรือเป็นแค่ผลผลิตของกระแสความ hype ที่มีมูลค่าสูงลิ่วจนน่ากลัวในตลาดที่ผันผวนแบบนี้ เรื่องนี้ก็น่าคิดตามนะครับ